สวัสดีนักเดินทางทุกท่าน วันนี้เราจะพาเพื่อนเดินย้อนเวลากลับไปสู่ความงดงามของอดีต ไปสำรวจสถานที่โบราณอันล้ำค่าของไทยกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมโบราณสถานของไทยถึงมีความสวยงามและโดดเด่นกว่าที่อื่นบนโลกใบนี้ งั้น มาหาคำตอบกันเลย จุดหมายแรกของเราคือกรุงศรีอยุธยา อดีตเมืองหลวง อันรุ่งเรืองของอาณาจักรสยาม ซึ่งปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ลองนึกภาพตามนะคะ ปรางสูงตระหง่านตัดกับท้องฟ้า ลวดลายหิน แกะสลักอันวิจิตรบรรจง เล่าเรื่องราวของอดีตกาล และพระพุทธรูปโอบราณ ที่แผ่รัศมีแห่งความสงบเยือกเย็น เหมือนเรากำลังก้าวเข้าไปสู่โลกใบใหม่ ที่ผสานประวัติศาสตร์และความศรัทธาเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ต่อมา เราจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปยังสุโขทัย เมืองที่ได้รับการขนานนามว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข ถือเป็นจุดกำเนิดอารยธรรมไทย เมื่อเดินเล่นในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เรารู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงกับอดีตอย่างลึกซึ้ง การจัดวางวัดวาอาราม บ่อน้ำที่เต็มไปด้วยดอกบัว และพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ล้วนสร้างบรรยากาศแห่งความสงบ และชวนให้ไตร่ตรอง ที่นี่ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ทำให้เราได้ดื่มด่ำกับความงดงามอันไร้กาลเวลา แต่ความพิเศษของไทย ไม่ได้มีเพียงโบราณสถานใหญ่ๆที่โด่งดังเท่านั้นทั่วประเทศ ยังมีสถานที่ล้ำค่ามากมายที่ซ่อนเร้นเฉพาะตัว รอให้เราไปค้นหา ยกตัวอย่างเช่น ปราสาทพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทเข้มแห่งนี้ตั้งอยู่บนขอบปล่องภูเขาไฟ ที่ดับสนิทแล้ว มอบทิวทัศน์อันน่าทึ่งและสถาปัตยกรรมอันงดงาม ภาพแกะสลักหินรูปเทพเจ้าฮินดู และฉากในตำนานต่างๆเสริมความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมที่หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้โบราณสถานเหล่านี้แตกต่างจากที่อื่น คำตอบคือ การผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและความศรัทธานั่นเอง โบราณสถานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพัง แต่เป็นพยานแห่งมรดกอันทรงคุณค่า และจิตวิญญาณอันยืนยงของไทยแต่ละแห่ง ล้วนเล่าเรื่องราวไม่ใช่แค่เรื่องราวของกษัตริย์และสงคราม แต่ยังรวมถึงผู้คนที่เคยอาศัย สวดมนต์และค้นพบความสงบสุขภายในกำแพงเหล่านั้น ด้วยนั่นแหละค่ะ คือความมหัศจรรย์ของโบราณสถานในไทยสถานที่เหล่านี้เชื้อเชิญให้เราออกสำรวจไตร่ตรองและเชื่อมโยงในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังนั้น หากเพื่อนกำลังวางแผนท่องเที่ยวครั้งต่อไป ลองเปิดใจออกนอกเส้นทางเดิมๆแล้วไปค้นพบความงดงาม อันไร้กาลเวลาของโบราณสถานในไทยกัน รับรองว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนๆจะไม่มีวันลืม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้เดินทางอย่างมีความสุข